อขอบุลาอๆเฮจะติึงพาดูแมลงปอมอแมลงปออันนี้พี่น้องหาดูยากเดี๋พี่น้องจะหาดูยากเดี๋ยทุกวันเป็นบปจากพี่น้องหาดูไกลๆจะพี่น้องเพื่นอ,น,อนจะบินนี้จะมีบอกยะดึงอันนี้จังหน่อยเนะยาะเห็นดีไปจ้ะ แมลงปอต่อต่อร่มยำแรงจับพี่น้องจ้บอันที่หนึ่นนงเนี่ยแยกติงเห็นอะ้แย่ติงกันเลยเอาแมา่งปัน,ปนพี่น้องบึง่งประมาณนี้ละจ้าฟังเขีตาราร้องรำทำเพลงยมไรเเิ่นกระห้องของเพิ่นจับพี่น้องแยกติงกนัน,น,นเลยวานนะแมลงปอเป็นมู่ได้จับพี่น้อง บินไปบินมาพ่นต่อร่มนะพี่น้องเนาะอขอบคุณทุกกำลังใจเลอจ้ะเด้อขอบคุณหลายหลายจะตึงพาด,ดูแมลงปอมันมีตจะอยู่เหมือวเดิมเลยนะพี่น้องนะบินผ่านไปผ่านมาเลยพี่น้อง หลายบ่จ้ะนั่นนะโอ้ยแหงลมมาไก่เพิ่นแหงมาอยู่ไก่กล้องเด้อพี่น้องจ้านั่นนะบินไปบินมาเพิ่นต่อล์ร่มนะพี่น้องเนาะเป็นบ่จ้ะพี่นอ้องเยอะตังอันนี้จังหน่อยเนาะเห็นดีบ่ะจ่ามาแรงปอต่อต่อลมย้ำแรงจ้ะพี่น้อง คงเป็นบินไปบินมาแม่นมาเด้พี่น้องจา่อาอ่นนะได้จา่เาเด้อจ้ะอันที่หนึ่งเนี่ยแย่ติ่งเห็นแล้วแย่ติ่งก็เลยเอามาแบ่งปัน,ปนพี่น้องเบิง่งประมาณนี้ล่ะจ้าได้จ่าเด้อแย่ติ่งบอกหลายหลายจ้ๆๆพะพี่น้องจ่าหลายหลายภาว่าเพิ่อนตัวรมย่ำแรงจร้ะพี่น้อง นั่นๆยายตึงจะเห็นที่หนึ่งได้พี่น้องมาแรงปอเป็นโม่ได้จ้ะพี่น้องได้จ้าเด้อ<ะ>บินไปบินมาพ่นต่อร่มนะพี่น้องเนาะยายตึงอันี้จังหน่อยเนะยา,นนานเนะเห็นดีป่จะจ๊ะมาแรงปอต่อต่อร่มย่ำแรงจ้าพี่น้องย,อยายตึงบอ รายหลายจะพี่น้องจ่าร้ายหลายเพราะว่เพ่นตัวร่มย่ำแรงจะพี่น้องนานๆ่น,น,น,นยัถึงจะเห็นที่หนึ่งได้พี่นอ้องจะเจ้ะเด้อเห็นไหมาจะพี่นอ้องมุงเป็นบินไปบินมาแมนมาได้พี่น้องก,กันนะฟังเขียนตานล้องรำทำเพลงยำ่ำแรเพิ่นกระหองของพีนพ่นอ้องยัถึงกระเลว่าน แย่ตึงบ่หลายหลายจะพี่นอ้องจ๋าหลายหลายเพราะว่าเพิ่นโตลมร่มยมแรงจะพี่นอ้องนาหน้านย่ถึงจะเห็นที่หนึ่งเด้พี่นอ้องฟังเขียนอฟังเขียนตะหน้าหลองลํำทำเพลงยาแรงมาแรงปออันนี้พี่นอ้องหาดูยากเด้พี่นอ้องจะหาดูยากเด้ทุกวันเป็นบ่จะพี่นอ้อง อันที่หนึ่งเนี่ยย่าตึงเห็นหะอะย่าตึงกันกเลยเอามาแ่งปันป่นพี่น้องบึง่งประมาณนี้ล่ะจ้าตัวลมยามแรงพี่นอ้องย่าตึงพาดดูเห็นบ่จ้าจ้ะอันที่หนึ่งเนี่ยย่าตึงเห็นหะอะไรย่าต่งกันกเลย เอามาแบงปันป่นพี่น้องบึง่งประมาณนี้ละจ้าตัวลมยามแรงบินกกลไปกกลมาจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่นอ้องยัดถึงกับาพาิเสุดยอะถึงอบนนี้จังหน่อยเนาะยินดีป่ะจ้ะแมาแรงป้อตัวตัว่ลมยมล่ำแรงจ้ะพี่น้อง พี่น้องวงเป็นบินไปบินมาแมน,นมาเต็พี่น้องจ้ะอันนอขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆลายจะตื่นพาดูแมลงปลอฟังเสียงตานาร้องลำทำเพลงยามแรงเป็นกระห้องของเพื่อนจ้าพี่น,นอ้องแยกติ่งกระเลยว่าน,น,น เปลนกายไปกายมาจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้พี่นอ้องยายถึงกับภาพซิมันมีแต่อยู่เหมือนเดิวเลยพี่น้องเนะปลี่นกายไปกายมาจ้พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้พี่น้องยายถึงกับภาพซิทเป็นไปจ้าพี่น,ออน,นอ้อ,น <laughs> นาานอง เป็นปราชญพี่น้องนะบินผ่านไปผ่านมานี่พี่นอ้องหลายปราชะนั่นอนะเฮงลมมาไก่เ,เกกพิ่นเฮงาม,มาอยู่ไก่กล่องได้พี่น้องจานั่นเห็นปราชญ์พี่น้องมึงเป็นบินไปบินมาแมีนมาได้พี่น้องจานั่นนะฟังเขียนตาร้องลำทำเพลงยำไร เป็นกระหองของเพื่นจ้าพี่น้องแยกตึงก็เล,าลนเนวานโตรมยามแรงสวยหายเบิ่งน้ำเนาะจ้าแมาลงปอบินไปบินมาจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องแยกตึงผ้าด,ดูเห็นบ่จ้า เขียนอันฟังเขียดตาหน้าลองล่ำทำเพลงยง้มแรงบินไปบินมาเพิ่นเติบรมนะไลน้องเนาะมันนีแต้ออยู่บางเดียบนี่้อง เง็ดตั้งอันนี้จังหน่อยเนาะเห็นดีบ่จ้ะมาแรงป่อตโตร่มย่ำแรงจ้ะพี่น้องมาแรงป่ออันนี้พี่น้องหาดูอยากเดี๋ยพี่น้องจะหาดูอยากเดี๋วทุกวันนีเป็นบ่จากพี่น้องมาแรงป่ออันนี้พี่น้องหาดูอยากเดี๋ยพี่น้องจะหาดูอยากเดี๋วทุกวันนีเป็นบ่จากพี่น้อง เสียงเกียรติหน้าห่องพี่น้องเบิ่งอันนี้น้าโอ้ยนีเนย่เห็นว่าจะพี่น้องเห็นน้ำจะได้จ่ดเด้อฟังเขียนฟังเกียรติหน้าอลองล่ำทำเพลงยง,ง่แรงจะไดจ่ดเด้อจ้าอันที่หนึ่งเนี่ยยาติงเห็นแล้วยาติงกันเลย เอามาแบงปันป่นพี่น้องบึง่งประมาณนี้ล่ะจ้ามันมีแต่ย่หมันเดี่ยวเลยพี่น้องเห็นบ่จ้ะพี่น้องมึงเป็นบินไปบินมาแมนม่แต่พี่น้องกันอันน่ะจ้อันที่หนึ่งเนี่ยยะตึงเห็นแล้วยะตึงก็เลย เอามาแบงสันพี่น้องบึง่งประมาณนี่ล่ะจ้าเห็นมาจ้ะพี่น้องโมกินบินไปบินมาเม่มนมาได้พี่น้องกันอ่นะฟังเสียงนังได้พี่น,อน้องอวนหลายมันนี่ต้อยู่หมอนเดียวเลยพี่น้อง ตัวลมยามแรง